สวัสดีครับ สวัสดี
색
เพื่อนๆทุกคนนะครับ
별
วันนี้ผมจะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft 1.20.4 นะครับเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นการเปิดเซิร์ฟแบบ Open World นะครับ เปิดเซิร์ฟแบบให้เพื่อนเล่นกันนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ผมจะมาโปรโมทเลยอย่างแรกเลยก็คือเครื่องเซิร์ฟ อย่างแรกเราต้องมีเครื่องเซิร์ฟไง ถูกปะเราก็ต้องเอาเครื่องเซิร์ฟก่อนนะครับ เครื่องเซิร์ฟก็เป็นเครื่องนี้นะครับ นี่ครับ เครื่องเซิร์ฟเป็นเพจนี้เลย ผมเช่าอยู่นะครับ ผมเช่าเป็นแพ็กเกจ3นะครับ ตอนนี้เขามีโปรอยู่ เรียกโปรอะไรวะ โปร2เดือน ไม่รู้ว่าตอนนี้โปรมันหมดหรือยังนะครับ แต่ว่าผมเช่าแพ็กเกจ3อยู่ก็คือว่าแบบลื่น เอาจริงๆนะแพ็กเกจ2ก็คือลื่นแล้วนะครับ เปิดแบบ Open World นะครับ ก็อันนี้ผมจะเปิดแบบธรรมดานะครับ เป็น 1.20.4 นะ เดี๋ยวนะ อย่างแรกก็ต้องมีตัวเกม Minecraft ก่อนถูกไหม <coughs> อย่างแรกนะครับ ก็คือเราเข้าไปที่เว็บ Purpur นะครับ เป็นนี่ครับ Purpur 1.20.4 เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ นี่ครับ เราเข้ามาปุ๊บ เข้าเว็บมาใช่ไหม นี่ครับ เวอร์ชันล่าสุดเลย เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราดาวน์โหลดมาก็จะได้เป็นไฟล์นี้ อันนี้คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราได้เป็นไฟล์นี้มานะครับ ไฟล์นี้นะครับ ก็ใช้แค่ไฟล์เดียวนะครับ สามารถลงปลั๊กอินได้ ลง Data Pack ได้นะครับ ใช้เป็นไฟล์เดียวนะครับ สำหรับคนที่ แล้วก็ต่อไปก็คือสร้างโฟลเดอร์นะครับ อันนี้คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือเช่าได้เลย ก็คือแบบเข้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาก็สร้างโฟลเดอร์ข้างใน แล้วก็พิมพ์โฟลเดอร์อะไรก็ได้นะครับ ผมจะพิมพ์ว่าเซิร์ฟเวอร์ 1.1.20.4 นะครับ แล้วก็เอาไฟล์นี้เข้าไปปุ๊บ นี่ <coughs> แล้วจากนั้นครับ จากนั้นเราก็ทำการเนี่ยครับ ทำการกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป นี่ครับ มันก็จะรันนะครับ จะรันเรื่อยๆ <coughs> ก็รอนะครับ รอ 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 อ่ะ รอเสร็จมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ เรามาที่ EULA นะครับ EULA นี่เข้ามา เปลี่ยน EULA false เป็น true นะครับ true นะครับ เราก็กด save ก็ปิดไปเลย แล้วกด run อันนี้ใหม่นะครับ กด run ใหม่ อันนี้เป็นปลั๊กอินกับ Data Pack ที่ผมเซตไว้แล้วนะครับ ก็คือแบบมี Data Pack อย่างนี้นะครับ เรามีปลั๊กอินนะครับ เป็นที่ต้องใช้นะครับ พอเรารันปุ๊บเนี่ย World มันจะขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้คือตัวรันเซิร์ฟเวอร์นะครับ คือเรารันแล้วมานะครับ <coughs> ตอนนี้คือรันมาแล้ว World รอ Nether กับ The End มานะครับ Nether มาแล้วครับ แล้วก็ The End The End มาแล้ว นี่นะครับ The End มาแล้วนะครับ และจากนั้นนะครับ เราเข้า Minecraft ไปเลยนะครับ เข้า Minecraft แล้วเราก็เข้า IP นะครับ IP server ก็คืออยู่ที่เครื่องเซิร์ฟที่เราเช่านะครับ ว่าเขาจะให้เป็น IP อะไรมานะครับ ก็คือผมอันนี้ผมเซตไปแล้วว่าเป็น IP อะไรนะครับ
별
รอสักครู่นะ ผมรอ Minecraft มันรันกัน Minecraft ผมมาแล้ว <coughs> อันนี้สามารถเป็น ID แท้หรือ ID เถื่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ เราอย่างแรกเราเข้า Minecraft มาแล้วใช่ไหม เราก็ต้องรอให้มันโหลดเสร็จปุ๊บ นี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ IP นะครับ กด add server ใส่ IP ไปเลย นี่ผมใส่เรียบร้อยครับ แล้วกด join world เข้าไปนะครับ กด join เข้าไปปุ๊บ รอนะครับ รอจริงเรายังไม่ต้องจอยก็ได้นะ เพราะว่าเราต้องลง Data Pack ก่อนนะครับ เราวิธีลง Data Pack คือมาที่ folder world นะ แล้วก็มาที่ Data Pack อันนี้นะครับ แล้วก็ลากนี้เข้าไปเลยปึ๊บ นี่โหลด Data Pack ที่เราอันนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับ Data Pack ที่ว่าแบบอยากได้อันไหนเดี๋ยวผมส่งลิงก์ Data Pack ให้นะครับ แล้ว plugin ก็คืออันนี้นะครับ คือ plugin อันนี้ แล้วก็ลากเข้าไปนะครับ ที่เราต้องใส่นะ ลากเข้าไปปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็วิธีการ re server เราเขียนว่า reload confirm นะครับ confirm firm นี่ครับ พอ enter เข้าไป นี่มันก็จะ reload เซิร์ฟนะครับว่าเราลงอะไรไปบ้างนะครับ มี data pack อะไร มี resource pack เอ้ย มี plugin อะไรนี่ครับ อันนี้คือแบบเสร็จแล้วนะครับ นี่ พอเสร็จแล้วเราก็เข้าเซิร์ฟนะครับ เนี่ยครับเข้าเซิร์ฟปุ๊บ รอนะครับ <coughs> รอมัน generate world นะครับ generate แล้ว นี่ไง เห็นปะนี่คือเรา generate แล้วนะครับ นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่อันนี้คือ data pack ที่ผมลงไว้นะครับ world มันก็จะแบบแปลกๆหน่อยนะครับ มันก็จะสวยนิดนึงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็น ID แท้อยู่นะครับ ID แท้มันจะมีรูปหัวข้างบนเห็นไหมวิธีทำ ID เถื่อนนะครับ อย่างแรกเลยเราเข้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็ปิดเซิร์ฟไปก่อนนะครับ พอปิดเซิร์ฟปุ๊บเครื่องไอตัวนี้มันก็จะปิดไปเอง นี่วิธีเปลี่ยนเป็น ID เถื่อนนะครับ กดที่เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ กด double click เข้าไปนะครับ มันจะเป็น Notepad ก็ได้อะไรก็ได้ครับ ที่เป็นให้พิมพ์นะครับ เรามาที่ online mode นะครับ ปรับเป็นจาก true เป็น false นะครับ แล้วก็ถ้าอยากแบบแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าเราจะเปิด Open World ให้เพื่อนเล่นใช่ไหม แนะนำว่าให้เป็น whitelist นะครับ เปิดเป็น whitelist นะครับ เนี่ย whitelist list นี่ครับ ปรับเป็น true นะครับ นะครับ ปรับเป็น true นะครับ แล้วก็ save ปึ๊บ save อันนี้ก็คือ whitelist ผมทำไว้แล้วนะครับ ก็คือ whitelist เป็น whitelist ชื่อเพื่อนที่ผมเล่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่เข้ามานะครับ วิธี add whitelist ก็คือเดี๋ยวเข้าเครื่องเซิร์ฟก่อนนะครับ <coughs> เราก็ run เซิร์ฟใหม่อีกทีนะครับ run เซิร์ฟใหม่
색, 별.
รอนะครับ รอ พอ run มันก็ต้องรอนิดหนึ่งนะครับ เพราะบางทีมันก็ช้าหรือเร็วนะครับ นี่มาละ นะครับ ผมเปิดเซิร์ฟเสร็จแล้วครับ เข้าเซิร์ฟปุ๊บ นี่มาแล้วนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมมีแอดมินไหม ผมไม่มี OP วิธีให้ OP นะครับ ก็คือพิมพ์ในนี้นะครับ พิมพ์ว่า OP แล้วก็ชื่อตัวละครของเรานะครับ ปึ๊บ นี่เราก็ได้ OP มาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ game mode ได้ เสกได้อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมเล่นไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ ผมเล่นเอาชีวิตรอดกับเพื่อน ผมมีหน้าที่แบบเป็นแบบดูแลเซิร์ฟเฉยๆนะครับ แล้วก็วิธี add whitelist นะครับ เราสามารถ add ในนี้ได้หรือใน Minecraft ก็ได้นะครับ แต่อย่างแรกอะถ้าเรา add whitelist ครั้งแรกนะครับ เราต้อง add ข้างนอกก่อนนะครับ add ในนี้นะครับ เราพิมพ์ว่า whitelist ครับ W H I T E L I S T whitelist add แล้วก็ตามชื่อนะครับ ตามด้วยชื่อตัวละครที่เราชื่อเพื่อนนะครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ ก็ enter เข้าไป เนี่ยครับ มันจะ add whitelist แล้ว แล้วก็ในนี้มันจะขึ้นเนี่ยครับ โมมิแต่ว่า นี่เห็นไหม มันจะขึ้นแล้ว เห็นปะ ประมาณนี้นะครับ นี้เราก็เช็คนะครับ เช็คว่า data pack เราลงติดไหม เราพิมพ์ว่า data pack list enable นี่ครับ คือ data pack ที่เราลงทั้งหมดนะครับ ก็เราก็ดูว่ามีอะไรผิดปกติไหมอะไรอย่างงี้นะครับ ผมก็จะเช็คนะครับ ตัดต้นไม้เป็นไง ตัดต้นไม้ช้า ทำไมตัดต้นไม้ช้าวะ เพราะอะไรวะ <laughs> งงเหมือนกัน เดี๋ยวนะ เนี่ยครับ มันก็ประมาณนี้แหละ มันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ไม่มีอะไรเยอะเลย มันก็มีแค่นี้แหละนะ <laughs> มันไม่มีอะไรเลย เปิดเซิร์ฟมันก็ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนเข้าเซิร์ฟมานะครับ แป๊บนึง เข้ามาเรียบร้อย แค่ลองตัดไม้ดิ เอาขวานอ่ะเอาขวานอันนี้ไปตัด อ่ะ
อืม
ลองตัดดิ โอเค
เหมือนเดิม
โอเค
อืม
โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวพี่แก้กัน
มันตัดไม่ได้เนี่ยตรงนี้
นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดเซิร์ฟใหม่ครับ ง่ายๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ
샛 별.